เมื่อทำการจับคู่ Accu-Chek Instant กับแอปพลิเคชันเรียบร้อย คุณสามารถตั้งช่วงค่าระดับน้ำตาลเป้าหมายสำหรับระดับน้ำตาลในเลือด โดยใช้ค่าระดับน้ำตาลที่ได้จากคำแนะนำของแพทย์ผู้รักษา เพื่อให้คุณเห็นภาพว่า ค่าระดับน้ำตาลค่าไหนต่ำกว่าหรือเกินกว่าช่วงค่าเป้าหมาย โดยเปิดแอปขึ้นมาแล้วเลือกการตั้งช่วงค่าระดับน้ำตาล จากนั้นเลือกการตั้งช่วงค่าระดับน้ำตาลเป้าหมาย หรือ บี จี Target Range กำหนดช่วงค่าระดับน้ำตาลเป้าหมาย โดยใช้ค่าระดับน้ำตาลที่ได้จากคำแนะนำของแพทย์ผู้รักษา และกดปุ่มการตั้งค่า การแสดงผลสำหรับลูกศรชี้ที่แถบสีน้ำเงิน หมายถึงค่าระดับน้ำตาลที่ได้สูงกว่าช่วงค่าเป้าหมาย หากลูกศรชี้ที่แถบสีเขียว หมายถึงค่าระดับน้ำตาลที่ได้อยู่ในช่วงค่าเป้าหมาย หากลูกศรชี้ที่แถบสีแดง หมายถึงค่าระดับน้ำตาลที่ได้ต่ำกว่าช่วงค่าเป้าหมาย สำหรับช่วงค่าระดับน้ำตาลเป้าหมายที่ถูกตั้งมาจากเครื่อง จะแสดงช่วงค่าระดับน้ำตาลสามระดับ แถบสีน้ำเงิน แสดงค่าระดับน้ำตาลสูงกว่าช่วงค่าเป้าหมาย ในระดับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดถึงหกร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร แถบสีเขียว แสดงค่าระดับน้ำตาลอยู่ในช่วงค่าเป้าหมาย ในระดับ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร แถบสีแดง แสดงค่าระดับน้ำตาลต่ำกว่าช่วงค่าเป้าหมาย ในระดับ สิบถึงหกสิบเก้า มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร หากมีข้อสงสัยในการใช้งานติดต่อที่ call center ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง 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 ดับเบิลยู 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 ดอท แอคคิว เช็ค ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช และ ไลน์ แอด